ครัวรังหนูของเรานะคะ มื้อนี้นะคะ ตื่นแต่เช้าตี 5:30 นะคะ เราก็จะทำการต้มข่าไก่นะคะ ครั้งแรกที่ทำใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ไม่เยอะ อูมามิ ขอให้อร่อย เราจะทำกินด้วย ทำใส่บาตรด้วยนะคะ ใส่เยอะมาก เยอะจริงๆ โอ้โห ทำหมดนี่เลยเหรอ เยอะไปไหม เยอะไปนะคะ ทำครึ่งหนึ่ง เยอะไปจ้ะสาว เยอะไป เก็บไว้ทำครั้งหน้านะคะ ก็มา ผมเป็นแค่แรงงานของนาย แต่ผมคือหัวใจทั้งบ้าน เรี่ยวแรงหลักร้อยหลักพัน แต่ผมคือความหวังของครอบครัว สวัสดีนะคะ ตื่นเช้าจังเลยนะคะ น้องซ่านะคะ จะทำต้มข่าไก่ ฉันไปได้ข่ามา ข่าเหี่ยว บอกว่า ปลูกรั้วกินได้นี่มันคุ้มค่ามากๆ นะจ๊ะ ได้ข่าเหี่ยวมากพี่น้อง 11 บาทสองหัวนี่เหี่ยวๆ จ้ะ นึกว่าอยู่ประเทศนอก คิดฮอดเฮือนอีแม่ปลูก ซื้ออยู่โลตัสเบิ่ง เหี่ยวบ่ โอ้ย บ่นึกว่าอยู่เมืองนอกเด้อค่ะเด้อ อันนี้กรุงเทพฯ เหี่ยวมาก มันหลายวันไม่ได้ขาย มันแพง ดู ตะไคร้เราก็จะ เราจะไม่ซอยเป็นนี่นะ มันสิบาดคอแหม เอาเป็นท่อนๆ ดีที่สุด ไปใส่บาตรเป็นไง แหวะ จะแซ่บ ความจริงเราต้องต้มสมุนไพรก่อนแหละ แต่ว่าน้ำมันเดือดแล้วไง ฉันก็เลยเอาไก่ใส่ คนนะ เพราะว่าจะเป็นคาว มันก็สูตรไผกับสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดโลด ความหวังของ แซ่บคือเก่าล่ะ มันจะเค็มแค่นั้นแหละ กินได้ นี่พระเอกของเรานะคะ ต้มข่าไก่ คิดถึงข่าของแม่ มันเป็นพระเอก ใส่ลูก ซื้อไก่มาโล 3 โล 3 โล 4 ได้หลายอยู่ ได้หมดเลย แต่ฉันคือ ป๊าด มาตื่นเช้ากันแท้พี่น้อง เบิ่งเกือบ 100 ตัวนี้ เจ้าตื่นมาใส่หยัง <coughs> มาใส่บาตรบ่คะ คนก็ทำงาน ตื่นแต่เช้าเนาะ ยิ่งพ่อค้าแม่ค้า ปกติก็ตื่น มันก็ไม่ตื่นเด้ <coughs> หวานพี่น้อง จะมีความหวาน อือฮึ กะหล่ำปีมันจะมีความหวาน สังเกตเบิ่งเด้อ อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลีนะคะ ก็จะใช้กะหล่ำปี อือฮึ เป็นแค่แรงงานของนาย เขาบ่ฮักกะซ่างเด้อสู โอ้ ตาย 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 จริงเราไม่สามารถเปลี่ยนคนที่เจ้าชู้ให้เขาไม่เจ้าชู้ได้ ยากอยู่ ยากอยู่ ยากอยู่เด้อ ไผก็ต้อง ไผอยู่ได้ ทำใจได้ก็โมทนาบุญเด้อ แต่ฉันผู้ข้านี่ โอ้ ทำใจบ่ได้ว่ะ โพดโพ งูแตง เฮาต้องฮักเจ้าของสู้ การที่ <coughs> เขาบ่เลือกน่ะ มันบ่แม่นว่าแพ้เด้ มันบ่ได้แพ้ เออ ดีแล้วเขาบ่เลือกเฮา ได้มีกรรมเวร เขาเลือกไผผู้นั้นก็กรรมเวรต่อกันล่ะ สู เอาโลด เฮาต้องพัฒนาเจ้าของ จากที่อ้วนก็ต้องเฮ็ดให้มันสวยแหม ฮักตัวเอง เออ ฉันลืมเอาหอมมาตัวนี้ หอมงามบ่ มาจากเฮียน มาจากบ้าน ตึ๊ดตื้อ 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 มาจากบ้าน หัวหอมพี่น้อง หอม 2 โล 100 บ่ คุณนายมณีเราซื้อไว้ให้ลูก ว่าฉันมาเฮ็ดกับข้าวว่าซั่นอีแม่ ไผสิมาฮักเฮาทอแม่ ยากอยู่เด้อ นะคะ ยากอยู่ ไผสิมาฮักเราเท่าแม่ เท่าน้อง บ่มีดอก ผัวเมียใหญ่มาจั่งพ้อกันตั่วจ้า เสียใจได้ เสียใจไปล่ะ เออ เฮ็ดจั่งใด ความฮัก ไผบ่เคยอกหัก ก็บ่ได้เรียนรู้ความรักหั้นล่ะ ไผสิมีแต่ ถามว่า รักที่มันประสบผลสำเร็จน่ะ ก็สิบ่ เศร้าบ่หยังบ่ เขาก็มีเศร้าคนละอย่าง เศร้าคนละชนิดนะ เออ เศร้าคนละอย่าง เศร้าคนละชนิด คนที่ผิดหวังจากความรักก็เศร้าคนละแบบ ก็ยากอยู่นะ กว่าสิทำใจได้นี่ ห่าบ่มีธรรมะ บ่ได้ศึกษาธรรมะไว้ก่อนนี่ก็สิอาการโคม่าอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นบ้าไปหาระรานเขา ไปก่อกวนเขาแบบนางร้ายในหนังอะนะสู แต่ทีนี้พอศึกษาธรรมะมัน สิเฮ็ดเพื่อประโยชน์หยัง เฮ็ดแล้วก็บ่ได้เขาคืนมา เขาก็ฮัก เขาก็เลือกแล้วเนาะ เขาก็ฮักคนนั้นอยู่ดี เฮาสิไปเฮ็ดเปลืองตัวเฮาเฮ็ดหยัง ผัวที่ดีคือผัวใหม่ตั๊วเนาะ เออ ต้อง move on ทุกสิ่งอย่าง เมียที่ดีคือเมียใหม่ ไม่ดีก็เอาใหม่ตั๊วล่ะ สูเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แต่กี้บ่มีเขาเฮาก็ยังอยู่ได้ มีเขาแล้วสูสิอยู่บ่ได้จั่งใดพี่น้อง สูต้องอยู่ให้ได้ตั๊ว สิไป ฉันอยู่ไม่ได้ที่ฉันขาดเธอ สูก็อย่าสิโพดสิโพหลาย พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โอ้ ได้ผลจริงนะเว้ย <laughs> ใครอยากรู้ความจริงว่าผัวโกหกอะไรไว้บ้างนะ ท่องนะ แล้วแต่นะ ฉันท่องเดือนหนึ่งนี่ความจริงปรากฏเลยนะ จาก 16 ปีที่โง่อยู่นี่ ใส่พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ฮู้ผลเลยแหละพี่น้องเอ้ย ฮู้เลย มันเคยปิดบังหยังไว้ โอ้ย ฮู้เลย ฮู้ เขาตั๋วกันมา 16 ปี ห่าแม่นด่ากับบักห่ากินหัวมึงเอ้ย <laughs> ตั๋วกูแท้เนาะ มึงก็บ่บอกเลิกกู ให้กูได้ไปมีโอกาสหาผัวใหม่ มึงก็เก็บดองกูไว้ ให้กูเฒ่าตายซื่อๆ บักสันดาน เออ ขอซาวด์แทร็กหน่อยเด้อ เสียใจโลด ต้องเสียใจเด้ ไผบอกว่าบ่เสียใจ ผัวไปมีผู้อื่น ไผว่าบ่เสียใจนี่ตอแหลเด้พี่น้อง เออ โลด เสียใจ เสียใจที่เขาตั๋วนะ กูคือโง่แท้วะ โอ้ กูมันโง่คักแท้วะ จั่งซี้นะ พลาดตรงใด บ่ดีตรงใด เออ บ่ดีตรงใด พลาดตรงใด เออ ให้คำตอบเจ้าของ บ่พลาดนะ ดีทุกอย่าง บ่มีพลาด ดีทุกอย่าง บ่พลาดเลยเด้อ คิดอยู่ว่า เอ๊ะ หรือกูพลาดตรงใดวะ พลาดตรงใด ดีตรงใดวะ โอ้ สุดยอด ต้มอีก ไก่ตอนบักใหญ่ <laughs> ฉันเป็นแค่แรงงาน คนเป็นเฮีย คนเฮาเนาะ หาสิฮักกันจนรวยก็ต้องฮักกันละวะ บ่แม่นว่าสิเอาอั่นความจนความรวยมากำหนดฐานันดรดอกวะ เดี๋ยว โพดโพ โบมแตง โอ้ แซ่บแท้ <coughs> เบื้องหน้าสวยๆของฉัน อันนี้เป็นกล้องคล้องคอนะคะ เดี๋ยวจะเป็นน้ำปลา น้ำปลาฉันหมดตัวพี่น้อง น้ำปลาเป่าฮื้อ ต้องใส่ ต้มข่าไก่ โอ้ย สอน <coughs> บ่ได้ใส่มะขามเปียกลืม ต้องไปเอามะขามเปียกหน่อย มันมีมะขามเปียก ที่6 โมงแล้ว อิหยังวะ โอ้ ทิ้ง โอ้ ต้มนะคะ ผงชูรส ไผบ่ใส่ก็ข้ามไปเด้อค่ะ ผงชูรส ผงปรุงรส อือฮึ กะทิ แต่แซ่บเนาะ <laughs> อันนี้หัวหนึ่ง อันนี้เลือด ถึงเป็นแค่ แต่ผมคือหัวใจของบ้าน สุด ใส่ใบมะกรูดฉีก ค่าแรงหลักร้อยหลักพัน แต่มันคือความหวังของครอบครัว การหึงหวง ต้มข่าไก่ นี่ แก๊สหมดบ่วะพี่น้อง แก๊สสิหมด ตะลิตนสาดวะ สุกพอดีล่ะ สุกพอดี แก๊สหมด โอ้ย สุกพอดี <laughs> สุกค่ะ สุก <laughs> นี่แหละต้องมีถังสำรอง แก๊สหมด โอ้ ชีวิตกูเนาะ <laughs> ไคตัวสุก แซ่บ ต้องห่อข้าว กดถืกหมดนะนี่ ตุ๊กซ่าต้องห่อข้าวนะพี่น้องนะ โอเค ใส่นี่ได้ อ๋อ โอ้ย อัพแล้วเนาะ สิอัปเดตหยัง เออ มา ห่อข้าวไปกิน เอารักมาฝากทำไม แล้วไง แล้วไง ต้องมานั่ง ห่อข้าว มันไปโดน เราจะตักใส่บาตรแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่ โอเค สวัสดีนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ อือฮึ